แหมทำอะไรเนี่ย ฮะ <laughs> มันนอนท่านั่งนะเนี่ย เฮ้ย สบายเกินไปไหมเราอะ ฮะ เดี๋ยว เป็นไง คิดถึงเจบอมไง ฮะ ไอ้เจบอมไปไหนวะเนี่ย งงเลยไม่เห็นเจบอมมาสองวันแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยคิดถึง คิดถึงเจบอมเหรอลูก ฮะ เจ้าของกูไปไหนวะเนี่ย กูเหงาเนี่ย กูเลยมาแอบอยู่เนี่ย แอบเนี่ยเหงาเหงาเหงาโอ้ยอ้อน อ้อน มันวิ่งหาเจ้าของมันนะทุกคน มันก็เลยมาแอบอยู่ตรงเนี้ย ไม่ยอมกระดุกกระดิกไปไหนเลย บอกไงเจ๊บอมเข้ามาแล้ว แล้วไม่เอา